กเลยค่ะ ดรเอกรินทร์ เหลืองวิลัยนะคะ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทเอสยามอินฟราจำกัดค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทางผู้จัดนะครับขอบคุณทางผู้จัดครับเอกรินทร์ครับจากบริษัทเอสยามอินฟรานะครับก็ทางบริษัทเราก็เน้นเรื่องงานตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแซมซ่อมบำรุงนะครับโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นถนนหรือสะพานทางด่วนทางยกระดับนะครับรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆด้วยนะครับเขื่อนประตูอะไรที่เป็นงานซ่อมบำรุงงานโยธานะครับก็เป็นภารกิจหลักของทางบริษัทนะครับ ก็แน่นอนว่าทางเรานะครับโครงสร้างพื้นฐานเราไม่ใช่เป็นทางด่วนสะพานเนี่ยนะครับใช้งานไป10 ปี 20 ปีมันก็จะดูเก่าดูโทรมแหละถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ถึงขนาดเสียหายหรือก็เกิดความเสียหายนะแต่ว่ามันก็ดูเก่าดูโทรมนะครับก็เป็นภารกิจของทางเอสยามกันว่าเราก็พยายามที่จะหาผลิตภัณฑ์ทำยังไงก็ได้ ให้โครงสร้างที่เราดูแลเนี่ยมีสภาพที่ดูใหม่ ดูดีนะครับ ก็พยายามจะหาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราดูแลนะครับโดยเฉพาะทางยกระดับนะครับทางยกระดับมีชิ้นส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับก็เริ่มจากบนสุดเลยก็เป็นเสาไฟนะครับต่ำลงมาหน่อยก็จะเป็นกำแพงกันตกนะครับผิวจราจรนะครับ สร้างที่เป็น ส่วนใหญ่จะเป็นโครงสร้างเหล็กแล้วก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กแบบเหล็กกัลวาไนซ์นะครับก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวพวกโคกัลวาไนซ์ที่หาได้ในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับมีทั้งสีที่เป็นสีเทาๆนะครับแล้วก็มีทั้งสีที่เป็นสีเงินๆนะครับทาแล้วก็ดูใหม่ดูดีนะครับ ก็ทางบริษัทเองก็มีให้บริการด้วยเช่นกันนะครับ แต่ตัวที่เสียหายบ่อยๆก็คือเรื่องของผิวจราจรนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นตามรูปนี่ก็ผิวไหลนะครับเป็นเสียหายจากร่องล้อเป็นหลักนะครับ แน่นอนว่าผิวจราจรที่เสียหายจากร่องล้อเนี่ยแสดงว่าโครงสร้างพื้นทางเขา เสียหายแล้วล่ะนะครับฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็ต้องขูดออกและปูใหม่นะครับ เพียงแต่ว่าผิวจราจรที่ปูเข้าไปใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็มีทางเลือกที่ช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นคือผิวแอสฟัลต์คอนกรีตที่มีส่วนผสมของ วัสดุที่ทำมาจากขยะพลาสติก หรือที่เราเรียกว่าพลาสติกแอสฟัลต์หรือไม่ก็ green asphalt ก็แล้วแต่นะครับ คุณสมบัติของผิวแอสฟัลต์ประเภทนี้เทียบเท่ากับ PMA หรือ Polymer Modified Asphalt คือมีกำลังที่สูงใช้งานได้ตามปกติเลย แต่ข้อดีของเขาคือว่าช่วยในเรื่องของการกำจัดขยะเรื่องของขยะพลาสติกนะครับ ก็ได้เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับช่วยได้มากช่วยได้น้อยก็ถือว่าได้ช่วยกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนี่เป็นเรื่องที่ผิวจราจรเป็นเรื่องของผิวจราจรที่ไม่ค่อยได้ใช้มากกว่านะครับทำยังไงให้ผิวจราจรที่ตากแดดตากฝนแล้วมัน aging เนี่ยมันเริ่มเสื่อมสภาพเนี่ยทำยังไงให้มันกลับมาดูใหม่นะครับคำตอบเนี่ยไม่ได้มาจากฝั่งไฮเวย์แต่ไปได้คำตอบมาจากฝั่งที่เป็นสนามบินนะครับ สนามบินที่สหรัฐอเมริกาตากแดดตากฝนเครื่องบินลงไม่กี่เที่ยวหรอกนะครับ เขาทำไงให้มาดูใหม่ เขาใช้วิธีที่เรียกว่า Gilsonite Modified Asphalt นะครับ เป็นคล้ายๆเหมือนยาง tack coat ยาง prime coat ที่เราใช้กันบ้านเราเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าเขามีคุณสมบัติในการซึมลงไปในรอย รูพรุน ของผิวแอสฟัลต์ได้ดีกว่านะครับเขาก็เลยเรียกว่าเป็น แหละนะครับ ก็ช่วยอายุ ผิวทางได้นะครับ แต่ส่วนที่อยากจะแนะนำมาคือมากๆกันเลยคือเรื่องของกำแพงกันตกนะครับกำแพงกันตกเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายที่ได้รับการก่อสร้างเสมอ แล้วก็มักจะเป็นคอนกรีตเทในที่ และกำแพงกันตกเทในที่เนี่ยมันก็จะผุก่อน มักจะผุก่อนชาวบ้านนะครับพอน้ำมันซึมเข้าไปมันก็จะเกิดเป็นราดำพอเกิดเป็นราดำปุ๊บหน่วยงานนะครับผู้ดูแลก็จะเอาน้ำ water jet ไปฉีด พอฉีดคราวนี้เม็ดปูนหาย เม็ดทรายหายเหลือแต่เม็ดหินลอยลงมา แล้วเสร็จแล้วก็แก้ปัญหาราดำไม่ได้นะครับถามว่าปัญหาเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยหรอกประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาก็เป็นนะครับเขาก็มีการทบทวนวรรณกรรมนะ literature review นะครับว่า ถ้า ไม่ใช้วิธีฉีดล้างเนี่ยใช้อะไร coating ได้มั่งนะครับ ก็มี 2 ผลิตภัณฑ์หลักๆนะครับก็คือเป็น ที่เรียกว่า pore liner นะครับทำยังไงให้ไม่ให้น้ำซึมเข้ามาในรูพรุนนะครับ ก็จะมีสารพวกประเภทซิลิเกตนะครับ silane siloxane silicate และซิลิโคเนตนะครับ อีกประเภทหนึ่งเป็นพวก thin film coating กันเป็นฟิล์มเลยกันไม่ให้น้ำเข้านะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกวัสดุอะคริลิก อีพ็อกซี่ที่เราคุ้นเคยก็โพลียูรีเทนแล้วก็ อะไรเนี่ย HHMA ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เมทิลเมตาไครเลตก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับก็ ทางบริษัทก็ ใช้เหมือนกันก็เอาวัสดุพวกนี้เรามาใช้นะครับที่เราเลือกใช้ก็เป็นวัสดุจากประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็นไซเลนไซล็อกเซนแล้วก็ทับหน้าด้วยเมทิลเมทาไครเลตนะครับฉะนั้นทั้ง สีรองพื้นก็ดีวัสดุรองพื้นก็ดีวัสดุทับหน้าก็ดีล้วนแต่มีคุณสมบัติในการป้องกันน้ำที่จะไม่ให้ซึมเข้าไปในเนื้อคอนกรีตนะครับฉะนั้นเนื้อคอนกรีตที่น้ำไม่ซึมราดำก็ไม่เกิด นะครับ เหล็กก็ไม่เป็นสนิมนะครับ ทั้งสองอย่างก็คราวนี้ก็อยู่ยงคงกระพันนะครับทางเราเอาไปทดลองใช้นะครับทดลองตากแดดตากฝนอยู่ 2-3 ปีแล้วนะครับก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีแล้วก็มีการเริ่ม apply ใช้บนทางด่วนโทเวแล้วล่ะนะครับ ในต่างประเทศในมาเลเซียทาไว้มากกว่า10 ปีแล้วนะครับก็เห็นว่ายังอยู่ดีนะครับก็เราก็เลยมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เราน่าจะเหมาะกับการใช้งานสำหรับงานภายนอกจริงๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวที่เราไม่เคยดูแลรักษาเขาเลยนั่นก็คือ bearing pad นะครับเพราะไม่รู้จะบำรุงรักษายังไงนอกจากฉีดล้างนะครับ bearing pad นี่เสื่อมสภาพด้วย oxidation ในรอบๆผิวนอกเขานะครับฉะนั้นทำยังไงให้มันดูใหม่ดูดีนะครับก็มีผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นเหมือนกันที่เอามาใช้ในการ coat นะครับทารอบๆนะครับเพื่อทำให้ bearing pad เราดูใหม่แล้วก็ดูดีแล้วก็เป็นการป้องกัน oxidation ด้วยนะครับสนใจก็สนใจดูที่บูธได้นะครับ แล้วก็พวกถ้าเป็นงานของโครงสร้างนะครับปูนซ่อมแซมโครงสร้างแล้วก็พวก คอนกรีต coating นะครับก็เป็นวัสดุประเภทเดียวกันนะครับป้องกันการผุกร่อนนะครับนอกจากจะสวยงามแล้วก็ป้องกันการผุกร่อนด้วยนะครับมีทั้งแบบใช้ทาปกติและมีทั้งแบบซ่อมด่วนๆนะครับเป็นลักษณะเป็นขวดสเปรย์นะที่เรียกว่าวัสดุ K-Coat ก็จะซ่อมด้วยความรวดเร็วนะครับ ถ้าเป็นงานเสริมกำลังนะครับแน่นอนว่าวัสดุเสริมกำลังที่เหมาะสำหรับโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กมากที่สุดเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องของคาร์บอนไฟเบอร์นะครับด้วยกำลังที่สูงกว่าเหล็ก 5 เท่าแต่น้ำหนักเบากว่าเหล็ก 10 เท่านะครับฉะนั้น เขาจะเป็นวัสดุที่เหมาะที่สุดสำหรับการเสริมกำลังคอนกรีตนะครับแข็งแรงแต่ว่าน้ำหนักเบาเราไม่ได้เพิ่มน้ำหนักภาระให้กับโครงสร้างนะครับก็ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทก็เป็นผลิตภัณฑ์ของทางญี่ปุ่นมีหลากหลายความหนานะครับหนา 0.3 นะครับหนา 0.6 นะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพงานมาพร้อมกับ epoxy ด้วยนะครับ ก็มีหลากหลายประเภทนะครับเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพปัญหาแล้วก็ความต้องการของเรานะครับ แล้วก็มีผลงานการซ่อมไม่ว่าจะเป็นของทางด่วนไม่ว่าจะเป็นของทางกรมทางหลวงเองนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังข้ามไปซ่อมแซมในส่วนของอาคารด้วยนะครับอย่างไปซ่อมแซมทั้งวัดวาอารามต่างๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเองในส่วนของการปรับปรุงผิวจราจรเองนะครับก็ทำพวกเพิ่มความสวยงามด้วยไม่ว่าจะเป็นพื้นอีพ็อกซี่สำหรับลานจอดรถพื้นอีพ็อกซี่สำหรับถนนภายในอาคารรวมถึง ทางเดินเท้าต่างๆนะครับก็สามารถปรับปรุงให้มีความสวยงามด้วยเช่นกันก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเป็นการบริการหนึ่งของทางบริษัทด้วยเช่นกันนะครับ ก็อย่างไรก็ตามก็อันนี้เป็นเบื้อง detail เบื้องต้นเล็กๆนะครับก็ถ้าสนใจในผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทก็เรียนเชิญได้ที่บูธ S16 ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ร่วมรับฟังครับขอบคุณมากครับ